วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าจะใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้ว เราจะมาชวนเพื่อนๆแต่งฮาโลวีนเป็นผีกันโอเคไหม
ใช่ Three,
ลินดาเจออีกอันหนึ่งค่ะ
2, 1,
โอ้เจ็บจังเลยมีดหนู <laughs> แจ็คกี้ของมันมี หมดแท่งยังลูก
ยัง Baby Good Work
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
รถ Baby Good Work
Baby Good Work เย้
เย้
วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าจะใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้ว เราจะมาชวนเพื่อนๆแต่งฮาโลวีนเป็นผีกันโอเคไหม
ใช่
วันนี้ ขอแนะนำก่อน วันนี้มีดาวินมาด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็น้องลินดา กับน้องไพลินเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาแต่งฮาโลวีนกันทุกคนเลย แต่ละคนจะแต่งเป็นอะไรบ้าง รอติดตามกันนะคะ แต่อยากจะแอบบอกนะว่าดาวินเขาแต่ง costume เขาพร้อมแล้วนะ ทายซิดาวินจะแต่งเป็นอะไร ชุดแบบนี้ชุดแบบนี
เบบี้ปากฉีกเหมือนกันแล้วก็จะเขียนให้น้อง
้ ทายถูกไหม
เหมือน
ไพลินก็ใบ้แล้วนะว่าไพลินจะแต่งเป็นอะไรดูหมวกไพลินซะก่อน ดูหมวกไพลินซะก่อ
พี่ปากฉีกพี่ปากฉีกพยาบาล
น ที่ปากฉีกพยาบาล และลินดาล่ะคะ
คุณหมอ
คุณหมอแล้วใครบอกมามีว่าจะเป็นแวมไพร์ใครจะเป็นซอมบี
ซอมบี้
้
ซอมบี้ซอมบี้
ใครอะ แล้วใครจะช่วยมามีแต่งหน้า ให้น่ากลัวน่ากลัว
น้องก่อนแล้วค่อยหนูเพราะน้องบอกค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้น้องลินดา โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกอุปกรณ์กันก่อนว่าวันนี้จริงๆแล้วว่าเราก็จะใช้เครื่องสำอางที่ทุกบ้านมีอยู่แล้วที่คุณพ่อคุณแม่มีอยู่แล้วนะคะ
โอเค ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าที่อยากให้มีเลยก็คืออายไลเนอร์แบบเป็น liquid อะค่ะ มันจะได้เผื่อวาดเผื่ออะไรอย่างนี้ได้ ลิปสติกสีแดงอายแชโดว์สีแดง หรือว่าใครมีแบบไหนเราก็นำมาแต่งได้เลย
ได้
ค่ะ
หนึ่งสองนับหนึ่งสองสามอ่านได้ไหม
อ่ะใครอยากแต่งก่อน 1 2 3อ้าวแล้วลินาล่ะคะ
นักเรียนแล้วหนูก่อนแล้วตอนนี้เริ่มได้
<laughs>
หนูแต่งให้มามีก่อนได้ไหม
วันนี้หม่ามีจะแต่งคนสุดท้ายหม่ามีจะแต่งให้เด็กทั้ง3คนก่อนโอเค
ไม่อยากแต่งก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่าไหม
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ลินดาให้อาเทสไพลินแต่งก่อนได้ไหมคะ
แต่งไม่อยากไม่อยาก
ไม่ได้เหรอ
นะ ลินดานะ ได้ไหม ขอบคุณค่ะเย้หนูจะแต่งให้มามีจะแต่งให้มามี
โอเค มามีแต่งให้ไพลินก่อนดีกว่า โอเค เราเริ่มที่ไพลินก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราหาอายแชโดว์ที่ออกเป็นสีแดงๆก่อน แล้วเราก็จะเพิ่ม
โอ
สีดำนะคะอายแชโดว์สีดำเข้าไป
้
ลิปสติกสีแดงๆนะ แขนเราจะต้องมีแผลด้วยนะ เราจะเพิ่มแขนเป็นรอยแผลดีไหม เอามือออก เราจะใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ มาทำปากให้น้องลินดา เราจะทำให้น้องลินดาเป็นปากฉีก ลินดาเจออีกอันหนึ่งค่ะ โอ้เจ็บจังเลยนี่หนู <laughs> แจ็คกี้ของมันมี ลินดาเสร็จแล้วไพลินเสร็จแล้ว น้องดาวินก็เสร็จแล้ว ใครจะแต่งให้หมามีบ้าง
หนู
หนูเหรอ ทั้งสองคนเลยเหรอคะ
หนูก่อนได้ไหมนะ
โอเคช่วยกัน ช่วยกันโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคต้องติดกิ๊บด้วยเหรอคะ
อ่ะ
มีต้องทำท่ายังไง
ให้ปิดปาก
ปิดปาก อายแชโดว์ใช่ไหมคะโอเค
อายแชโดว์
ใช้สีอะไรคะ
จะใช้สีดำนะคะ
โอเคค่ะ หมดแท่งยังง
ยัง
ตอนนี้นะคะ เด็กๆยังแต่งมามีไม่เสร็จเลย แต่ว่ายังไงเดี๋ยวขอเวลาให้เด็กๆไป เพ้นหน้ามามีต่อก่อนละกัน วันนี้ยังไงเราก็ขอ bye bye ไปก่อนนะคะ อ่ะบายวิน bye bye ลินดาไปนี
มันน่าอายเวลาหน้าหนูเนี่ย
bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน bye bye ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ช่อง Good Work Entertainment แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ